สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้น GrafTech International หรือ Ticker EAF ค่ะ เป็นหุ้นในอุตสาหกรรมเหล็ก ซึ่งก็รู้เป็นดีว่ามีความผันผวนสูงนะคะ ตอนนี้ GrafTech เองก็เจอกับความท้าทายหนักๆอยู่เหมือนกัน แต่ในวิกฤตก็อาจจะมีโอกาสที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์การลงทุนโดยตรงเลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมเร็วๆนะคะ GrafTech เนี่ยเขาผลิตชิ้นส่วนสำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าขั้วไฟฟ้ากราไฟต์
ครับผม
ซึ่งจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กยุคใหม่เลย แต่ว่านะสถานการณ์การเงินตอนนี้ก็ดูน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะประเด็นสำคัญๆจากบทวิเคราะห์กันค่ะ เพื่อให้เข้าใจความเสี่ยงแล้วก็โอกาสจริง ๆ ของหุ้นตัวนี้ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า บริษัทนี้เรียกว่าอยู่ตรงทางแยกสำคัญเลยนะคะ คืออาจจะพลิกฟื้นกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ หรืออาจจะเจอปัญหาหนักกว่าเดิมก็ได้ เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าติดตามมากๆค่ะ มาเริ่มที่ธุรกิจหลักก่อนเลยนะคะ GrafTech เขาทำอะไรกันแน่คะ
ครับ คือ GrafTech เนี่ยเขาผลิตสิ่งที่เรียกว่าขั้วไฟฟ้ากราไฟต์กำลังสูงพิเศษ หรือ UHP นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการผลิตเหล็กด้วยเตาหลอมไฟฟ้าหรือ EAF
อ๋อ EAF
ใช่ครับ จุดสำคัญคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวัสดุอื่นที่ใช้ทดแทนได้ในเชิงพาณิชย์เลยนะ
จริงเหรอคะ
ครับทำให้ GrafTech เป็นซัพพลายเออร์ที่คือสำคัญมาก ๆ ในอุตสาหกรรมนี้ แล้วเขาก็มีโรงงานอยู่ในจุดที่ใกล้กับลูกค้าหลักๆ ด้วยครับ
แล้วทำไม EAF ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ ในช่วงนี้
อ๋อ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยครับ
อืม
คืออุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลย เขากำลังเปลี่ยนไปใช้กระบวนการ EAF กันมากขึ้น เพราะว่ามันปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าแบบดั้งเดิมเยอะมากๆครับ
น้อยกว่าเยอะนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถึง 75%เลยนะครับ
โห 75%
ครับ แล้วก็ยังสนับสนุนเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วย เพราะมันใช้เศษเหล็กมารีไซเคิลได้ ที่สำคัญคือ อันนี้ไม่ใช่เรียกกระแสสั้นๆ นะครับ
อืม
แต่มันเป็นแนวโน้มระยะยาวเลยที่เรียกว่า secular trend
อืม อืม เป็นเทรนด์ใหญ่
ใช่ครับ ทั่วโลกกำลังมุ่งไปทางนี้ มีการลงทุนสร้างโรงงาน EAF ใหม่ๆ เยอะมาก โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือ ยุโรป ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้ความต้องการขั้วไฟฟ้าของ GrafTech เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตครับ
ฟังดูเป็นโอกาสระยะยาวที่ดีเลยนะคะ นอกจากเรื่องเทรนด์ตลาด EAF แล้ว GrafTech มีความได้เปรียบอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้สำคัญมาก คือการที่เขาเป็นเจ้าของ Seadrift ครับ
Seadrift เหรอคะ
ครับ Seadrift เป็นหนึ่งในผู้ผลิตปิโตรเลียม needle coke คุณภาพสูงรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้า needle coke เนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักที่หายากนะครับสำหรับผลิตขั้วไฟฟ้า UHP
อ๋อ คือเขาคุมวัตถุดิบต้นทางได้เองเลย
ถูกต้องครับ การที่เขามีแหล่งวัตถุดิบของตัวเองแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าการบูรณาการแนวดิ่ง มันช่วยให้เขาควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องการขาดแคลนวัตถุดิบ หรือราคาผันผวนได้มากครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้ว Needle Coke นี่นอกจากใช้ทำขั้วไฟฟ้าแล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
นี่แหละครับคือความน่าทึ่งอีกอย่าง Needle Coke เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ในอุตสาหกรรมเหล็กนะครับ แต่มันยังเป็นส่วนประกอบสำคัญมาก ๆ ในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วย
อะไรนะคะ ใช้ในแบต EV ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม เท่ากับว่าสินทรัพย์ Seadrift ของ GrafTech เนี่ยมันมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์กับ2เมกะเทรนด์ใหญ่ของโลกเลยนะ ทั้งเรื่องเหล็กสีเขียวแล้วก็เรื่องยานยนต์ไฟฟ้า
โห อันนี้คือแบบว่าสุดยอดเลยนะคะ แสดงว่า Seadrift เนี่ยอาจจะมีมูลค่าแฝงอยู่เยอะกว่าที่คิด
เป็นไปได้มากครับ
ฟังดูมีแต่โอกาสดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งเทรนด์ EAF ทั้ง Seadrift แต่ว่าพอเรามองภาพอนาคตสวยๆ แล้วเนี่ย กลับมาดูความเป็นจริงณปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ซึ่งก็ดูเหมือนจะมีเมฆหมอกอยู่ไม่น้อยเลย เรื่องงบการเงินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ อันนี้คือความท้าทายใหญ่เลยครับ สถานการณ์การเงินตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง คือยอดขายเนี่ยลดลงเยอะมากในช่วงหลังๆ จากที่เคยกำไรก็กลายเป็นขาดทุนหนักเลยครับ
ขาดทุนหนักเลยเหรอคะ
ครับ ปัญหาหลักจริง ๆ คือภาระหนี้สินที่สูงมาก สูงจนกระทั่งส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบไปแล้ว
อ้าว ส่วนผู้ถือหุ้นติดลบ
ใช่ครับ แล้วก็มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบด้วย หรือที่เราเรียกว่า cash burn นะครับ
Cash burn นี่น่ากลัวนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีสภาพคล่องอยู่บ้าง แต่การที่เงินสดไหลออกตลอดแบบนี้ บริษัทจะทนได้นานแค่ไหนคะ กว่าที่เทรนด์ EDRF จะเข้ามาช่วยได้จริง ๆ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ มันเหมือนกับการแข่งกับเวลานะครับ คือถึงแม้ว่าฝ่ายบริหารเขาจะพยายามลดต้นทุนอย่างหนัก แล้วก็ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยปริมาณขายเริ่มดูดีขึ้นบ้างแล้วนะ
อ๋อ เริ่มมีสัญญาณบวกเล็ก
ครับ แต่ว่าแรงกดดันทางการเงินโดยรวมเนี่ยก็ยังสูงมากอยู่ดี สถานการณ์ก็ยังถือว่าเปราะบาง ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ
ๆ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากแบบนี้นะคะ กลับมีเรื่องที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลย คืออยู่ ๆ คู่แข่งรายใหญ่ที่สุด 2 รายจากอินเดีย ชื่อ Graphite India กับ HEG เนี่ยเขากลับเข้ามาซื้อหุ้นใน GrafTech ครับ
ฮะ คู่แข่งเข้ามาซื้อหุ้นเนี่ยนะคะ ทำไมล่ะคะมันแปลกมากๆเลยนะ
แปลกมากครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้ในทางธุรกิจถือว่าไม่ปกติเลย
แล้วเขาเข้ามาซื้อทำไมคะ ในเมื่อ GrafTech ก็กำลังลำบากอยู่
คือมันตีความได้หลายอย่างเลยนะครับ 1. อาจจะมองว่าเขาเห็นมูลค่าบางอย่างที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะตัวสินทรัพย์ Seadrift เนี่ย ที่ตลาดอาจจะยังประเมินค่าต่ำไป
อืมอืมอาจจะมองเรื่อง Seadrift
2. คือเขาอาจจะเชื่อมั่นมาก ๆ ในการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมระยะยาว 3. คืออาจจะอยากได้ข้อมูลเชิงลึกอะไรบางอย่าง หรือ 4. อันนี้ก็น่าคิด คืออาจจะเป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่การควบรวมกิจการในอนาคตก็ได้
โอ้โห มีหลายมุมเลยนะคะ
ครับ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม การที่คู่แข่งตัวใหญ่เข้ามาซื้อหุ้นแบบนี้ มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างทรงพลังนะ ว่า GrafTech เนี่ยอาจจะมีมูลค่าเชิงกลยุทธ์บางอย่างที่มากกว่าสถานะทางการเงินที่เราเห็นในปัจจุบันครับ
พอจะสรุปภาพรวมความเสี่ยงกับโอกาสให้เห็นชัดๆ อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ โอกาสหลักๆ เลยก็มาจากเทรนด์ EAF ที่กำลังโตทั่วโลก อันนี้ชัดเจน บวกกับความได้เปรียบจากสินทรัพย์เฉพาะตัวอย่าง Seadrift ที่ดันไปเชื่อมโยงกับเทรนด์ EV อีก ถ้าบริษัทสามารถผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ แล้วตลาดฟื้นตัวกลับมาจริง ๆ เนี่ยกำไรก็อาจจะโตแบบก้าวกระโดดได้เลย แล้วก็ยังมีโอกาสเรื่องที่คู่แข่งอาจจะเข้ามาซื้อกิจการในอนาคตอีกด้วยครับ
อืม นั่นคือฝั่งโอกาสนะคะ แล้วฝั่งความเสี่ยงล่ะคะ
ความเสี่ยงก็ชัดเจนไม่แพ้กันครับ โดยเฉพาะเรื่องสถานะทางการเงินที่เปราะบางมากๆ หนี้สินที่สูง ถ้าตลาดมันฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด หรือว่าแผนการแก้ปัญหาของบริษัทมันไม่สำเร็จเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงได้จริง ๆ ครับ
สรุปแล้ว GrafTech นี่ก็เป็นกรณีศึกษาการลงทุนที่เหมือนยืนอยู่บนทางแยกสำคัญจริง ๆ นะคะ คือความเสี่ยงก็สูงมาก แต่ถ้าไปถูกทางผลตอบแทนก็อาจจะสูงมาก ๆ เช่นกัน
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญตอนนี้คือการชั่งน้ำหนักให้ดีระหว่าง ศักยภาพในระยะยาวที่มาจากเทรนด์เหล็กสีเขียว และสินทรัพย์อย่าง Seadrift ที่มันมีเอกลักษณ์มาก ๆ กับความเสี่ยงทางการเงินในระยะสั้นที่มันก็เป็นของจริง และกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ บทวิเคราะห์เขาก็เลยแนะนำเป็นลักษณะซื้อเก็งกำไรนะครับ เหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงจริง ๆ แล้วก็ต้องมองภาพระยะยาวเท่านั้น
ค่ะ และนี่ก็คือประเด็นชวนคิดส่งท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ การที่คู่แข่งซึ่งน่าจะเข้าใจอุตสาหกรรมนี้ดีที่สุดนะคะ กลับยอมเข้ามาลงทุนในบริษัทที่กำลังเผชิญปัญหาหนักขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์อย่าง Seadrift ที่มันเชื่อมโยงอนาคตของทั้งอุตสาหกรรมเหล็ก และการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกัน เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ